คอยไถชาของพ่อชิดนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe
ดูนะครับ เขาสร้างภาพกันดูน่าดูนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปดู
ช่องผมเขาก็ไม่ดันนะครับ
ขั้นตอนการ
ช่องตามรอยพ่อนะครับ
เรียนไปถึงไหนกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะพา
บอกให้เขาช่วยดันให้หน่อยนะครับ เขาก็ไม่ดันนะครับ แต่เขากลับมาให้ผมมาไลฟ์ทำคลิปให้เขานะครับผมดูนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นของหมอลำเด้บอลของผมนะครับโอ้ยใส่ลายกันแล้วบาทนี่นะ
ของหมอลำนะคะของหมอลำมาแล้วมาแล้วค่ะสองหนุ่มทำอะไรเอ่ยพ่อเขยโอ้ลูกเขยกับพ่อเฒ่า
พ่อเคยกับพ่อพ่อเคยกับลูกเข่าสิ
ก็แล้วก็แล้วเดี๋ยวพ่อเขยกับลูกเฒ่า
นี่นะครับของหนุ่มหมอรำครับ
กำลังต่อ ตะปูครับ
แล้วชื่อช่องอะไรนี่
อ๋อ
ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ช่องอะไร
วรชัยสอนศิลป์ครับ
อย่าลืมนะคะ
อ๋อนี่นะครับนี่
ขึ้นโครงหลังคาแล้วนะคะทุกคนขึ้นโครงหลังคาแล้วนะคะตอนนี้
นี่ของวรชัยศรศิลป์นะครับ ผมก็มาถือถ่ายทำคลิปให้นะครับผม
โอ้ ขึ้นโครงหลังคาแล้วเนาะพี่น้อง
ตอนนี้ก็กำลังขึ้นโครงหลังคาเถียงนาน้อยนะครับผม
ถ้าได้มุงเสร็จแล้วก็คงได้อยู่
ก็มีบ่าวชิดนะครับ
คงได้เข้ามานั่งนะคะ
แม่คำใสก็มาด้วยนะครับผมนะนี่ครับก็ก็เป็นสองคู่ขวัญนะครับผม
บรรยากาศ
หมอรำคู่ขวัญครับ
แต่ว่าตอนขึ้นโค้งนี่กับกับว่าท่านกล้าอยู่หลายเด้ออยู่สองคนซะก่อนค่ะอยู่พอเคยกับลูกเขาสองคนซะก่อน
พอเคยกับลูกเขา บ่คือกันได้พี่น้องจับค้อนกับจับไม้
<laughs>
เขาจะเอาลูกสาวเข้ามา อยู่ที่นี่ ห่วยพอมีเมียเลยสมบอก
ฮะ บอลเดี๋ยวมีเมียได้แม่เอ้ย
เมียถูก มีแล้วมีแล้วคลิปนี้จบลงแค่นี้นะคะ
แม่บ่มีครับเมีย
ถ้าดูแล้วก็
เมียบ่มีครับเมียถูก
แม่นตะปูครับมัน
เอาตะปูว่าไป
โอ้ยพ่อเฒ่ากับบ่ตะปูไม่นั่นนั่นนี่
คนต่อพ้วนพ้วนพ้วนถุงสี
เอาไม่ยังตะปูสิ
เอาที่ไหนวะ
ยักแล้ว
แม่นบ่
ไป
มันบ่แม่นนี่นี่ถุงถุงเท้าถุงเท้าถุงเท้า
อันนี้ตะปูยังเนี่ย
อ้าวบ่แม่นอีก
ถุงเท้าถุงเท้า
ถุงนี้บ่พอ
นั่นแหละ
เอาเหอะมันต้องมีจักถุงนึงแหละที่มันถูกอะ
มันต้องมีสักถุงเลยที่ใช่
นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับ
เอาตอกเข้าไป ตอกให้แน่ตอกให้แน่
สนุกสนานกันไปนะครับผม
ถุงขาดลงอีกสัตว์
ตอกให้แน่ตอกให้น้องแน่
ครับ
ได้เลย
พอให้ลูกคุณไปยืนน้ำใดบ่มันสิตรงบ่
เห็นปะ มาโลดโอ้ยอันทำกระปอมนี่กระยะมันหัก
ก็จะให้ดูหลายๆมุมนะครับผม ครับ
ย่านเว้ยย่านมันเปลี่ยนเผาว่าหันแม่
อัน อันนี้ อันนี้เป็นมุมบนนะครับ เป็นมุมสูงนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูมุมมุมล่าง
กดไทยหรอครับ
ฮะ
กดไทยหรอมีเวลา
เอ้าก็ท้ายอยู่นี่
มันมีเวลาสุดปะ มีเวลา
มีอยู่นี่ก็เจ้ากดอยู่นี่มาปาดแล้ว
เป่าตังโดนบ่ไทย
นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูมุมล่างนะครับ
ว่าจะพาไปไทยใหม่หน่อยเด้อ
เมื่อกี้มุมบนนะครับ ตอนนี้ไปดูมุมล่างนะครับผม
เดินไปข้างหน้า
นี่นะครับบรรยากาศ วายวายวาย
อย่าเฝ้าเถียงกันครับเดี๋ยวหน้าสิว่าแล้วครับ
ไม่เห็นไม่ไม่เห็นเชือกไง มิ้นก็มาตามเราจังเลยเนี่ยมิ้นจ๋า มิ้นอยู่ไหนบอกเด้อเดี๋ยวจะไปเอาน้อง
เสาเสียงสามขาเลยครับแม่นครับถูกต้องครับถูกต้องที่สุดแล้วครับถึงแล้วครับ
ลวดให้รู้ลวดนี่จับจอง โอ้คำสาบานเลยแสบ
อ่า
เห็นบอกว่าเริ่มเสมอกันแล้วกัน
บ่ได้จองยาก
มาจะรอดไหมเนี่ย ไม่รอดก็ตัวใครตัวมันนะคะ คนละข้าง
อันผู้จอบสีท่วงกันสีท่วงสีท่วง โอ้ยหนัว พวกเจ้ามาแบกออกเลยนะพวกเจ้าแต่ว่าพวกเจ้าเก่งอะนะ ผู้จอบสีท่วงกันเลย สิอยู่บ่สิได้บ่เว้ยสิให้กำลังใจกันจักหน่อยก็บ่เด้ ท่วงตะข่อยอยู่หั่นละ
เดียวนี่ละพ่อเด็กห่วง <laughs>
งามตามท้องเรื่องเออเป็นเพียงเริ่มเริ่มเป็นรูปเป็น
เริ่ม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 จะเสมอกันแล้ว
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับอันนี้
เสมอกันแล้วครับเสมอกันแล้ว
เป็นเล่าแล้วบ่คะ
ฮะ
เป็นเรื่องเป็นเล่า
ได้ไหมวะนะ อ่าโอเคโอเค จักบาทนะฮะ เอาพัด
โอ้ ลวดก็หูจักควบเนาะ
เป็นยังไงล่ะ
มัดฟางแล้วลวดจังมาเนาะ
มาแล้วครับมามาปีไหนเนี่ยไอ้เงี้ยว
มาบัดนี้เจ้ามาปีนหลังคาบาดเนี่ย
หาแนวตัดลวดมาปีไหนนะครับ
เหี่ยวเหี่ยวมาซอยเนี่ยเดี๋ยวเหี่ยวมานอนนี่นะ จำเลยนี่
เอานอนไว้มาแรงสิไปหากิน
อะไรกินเนี่ย ครับผมว้าวพี่เป็นย่านใช่ปะ
นี่บอกครับผู้สิขึ้นหลังคาให้
พูดไปกำลังมาครับ
โอ้ผู้นั้นบอกครับโอ้นี่ล่ะเราจังคือแล้วเพราะว่าน้ำหนักเรา
เราผู้หน่อยก็มู
น้ำหนักเราผู้น้อยกว่าหมู่แต่ว่าส่วนระหว่างที่เราขึ้นหลังคานั่นลมอย่าเฝ้ามา ลมอย่าเฝ้ามาเดี๋ยวเราสิปลิว
กระดุย
เออสอนทุกกระดุย
เพราะเราพิมพ์เข้ามาจุกรูนะ
มาเอาตัดตัดออกต้นนึงน่ะ
เริ่ม เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับเถียงนาน้อยคอยรักพ่อชิดนะครับ เป็นตะยูครับพี่น้องเป็นตาเย็นดีขนาดเลยครับอืม เป็นแต่เย็นดีครับ อืมเป็นแต่มานอนเว้นเรียนดีคือหยังนี่ บรรยากาศนะครับก็มีภูเขาครับ ภูเขา ยามมื้อเช้านี่ตะเว็นก็สิขึ้นทางนี้ครับยามมื้อเช้า ดวงอาทิตย์ก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ ข้างล่างก็สิปลูก ต้นไม้ครับผมต้นกล้วยได้ยินว่าสิปลูกต้นทุเรียนพร้อมบ่ครับ งั้นบ่ได้ทุเรียนโอ้
โอ้ยโอ้ย
ลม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 
โอ้ยยังมาจากกลางแล้วร่วงใส่แล้วนี่
คุณปนัดดามาเสียงหัวเราะต้นออกขอบคุณค่ะ
ข้างล่างก็จะปลูกเป็น ต้นไม้นะครับผลไม้นะครับมีต้นบักขามแน่ต้นกล้วยแน่ ต้นหยังครับทุเรียนเอามาปลูกพร้อมบ่
ทุเรียนแน่
ทุเรียนแน่
แตงกวาแน่มะเขือพวงแน่
อืมเป็นพืชผักผลไม้
มะเขือยาวแน่เอาหมดน่ะ
คือบอกแบบสูตรตอกเสาเข็มนะครับ
คือเนี่ยเนาะ
ลองนี่เด้อ
ทำไปแล้วแล้วตอกลงเลย
มาจากช่องลูกพี่ชิดขอบคุณ
ไม่ตรงเลยต้องมาตรงนี้นิดนึง โอเคโอเคพอแล้วนะ
อืมเราก็จะทำการเอาเอาไม้ค้ำนะครับค้ำกลางนะครับ กำลังตอกเสาเข็มนะครับผม <laughs>
พี่ชิดเป็นลูกพี่ผมหมายความว่า
มื้อนี้พี่น้องเอ้ยไผ่หญ้าแม่ เป็นตะรวยคักยันไปหาไผ่หญ้าขายอยู่เด้อบัดนี้ไผ่ละยี่สิบห้าบาทว่าซั่น มันบาง ไผ่ละยี่สิบห้าบาทนะครับไผ่หญ้า ไปเกี่ยวหญ้ามาไผ่ก็สิบ่ได้หลายกว่าโลกาอยู่บ่เหรอ
แต่โอ้ย
<laughs> โลกา
ยาเนาะเป็นยูทูบนี่ละ
บ่ลู โลโลกาโลกามัดละหกบาทไผ่หญ้ามัดละยี่สิบห้าบ่เนาะ ข้าวเดียวได้นี่ไผ่นี่ โอเคครับผมก็ขออนุญาตลงคลิปไปก่อนนะครับผมขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่เข้ามานะครับขอบคุณพี่น้องนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับพี่น้องเอ่ยอายซ่ายิ่งที่เขามากดไลค์ กดกำลังใจให้นะครับช่องวรชัยศรศิลป์ นะครับแล้วก็ช่องหมอลำคู่ขวัญนะครับขอบคุณหลายๆนะครับเนาะนะครับผมขออนุญาตลงคลิปไปก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ